สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มะเดื่อของเราก็สุกรอบสองอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามะเดื่อรอบสองก็จะลูกเล็กกว่า รอบแรกนิดนึงนะคะ เนื่องจาก อากาศช่วงนี้ค่อนข้างร้อน แล้วก็แดดแรงมากๆเลย ผลมะเดื่อของเราก็เลยจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เกิดจากแดดร้อนแล้วก็ อากาศร้อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เก็บ รอบสองนะคะ เก็บไม่เยอะหรอกค่ะ จะเก็บแค่ พอทานนะคะทุกคน เพราะว่า เก็บไปถ้าเราทานไม่หมดก็ทิ้งเปล่าๆ นี่ค่ะ จะลูกเล็กแบบว่า ลูกเล็กกว่าช่วงเดือน มิถุนาอย่างมากเลย ช่วงเดือนมิถุนาลูกใหญ่มากๆเลย เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่อากาศดีมากๆ อากาศไม่ร้อนเกินไป บรรยากาศวันนี้ก็เป็นวันแรกเลยที่ไม่มีแดด วันแรกในรอบ ตั้งแต่เดือนกรกฎามาแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันแรกที่ไม่มีแดด เราก็เลยถือโอกาสมา ถ่าย ลูกมะเดื่อให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าถ้าแดดแรงมากๆก็จะถ่ายได้ไม่สวย นี่ก็คือสุกเริ่มสุกแล้ว แต่ลูกเล็กมาก นี่ สุกงอม เราจะไม่เก็บลูกงอมเกินไป เราจะเก็บถ้าสุกงอมเกินไปเราก็จะไม่เก็บนะคะ ประมาณนี้พอ โอ้ย ช่วงนี้ยุงก็เยอะ บรรยากาศเช้าๆก็จะมี บรรยากาศในสวนของเราก็จะมี เสียงนกร้อง ตลอดเวลาค่ะ เสียงนกเสียงไก่ ไก่นี้ของข้างบ้าน นี่ค่ะทุกคน วันนี้เราก็เก็บประมาณนี้ก็พอละ เอาไปทานสดๆหรือไปทำเป็นแยมหรือก็เอาไปตากแห้งได้นะคะ สำหรับมะเดื่อ ตากแห้งก็สามารถเก็บไว้ทานได้นาน นี่นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ